สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุอังคณาบรรจงห้อง เอ็ม อี หกสองสี่หนึ่ง ค่ะ ทบทวนความเข้าใจบทที่ ห้าจุดสาม นะคะ เพลาขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าสิบสาม มิลลิเมตร ทำจากวัสดุ เอ ไอ เอส ไอ ซี หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด เจียระไนทำงานที่ความเร็วรอบ หกร้อย อาร์ พี เอ็ม ให้หากำลังสูงสุดและต่ำสุดที่เพลานี้จะส่งได้ในขณะที่แรง F มีค่า ลบสาม กิโลนิวตัน และ สาม กิโลนิวตัน โดยใช้ค่าความปลอดภัย N เท่ากับ สาม นะคะ แสดงดังรูป จากตารางขอสามในภาคผนวกขอ ให้ใช้ค่าเฉลี่ยความต้านแรงนะคะ โดย stress U เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บวกกับ แปดสิบเจ็ด ส่วนด้วย สอง นะคะ ก็จะมีค่า หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ เค เอส ไอ เพราะฉะนั้น stress U มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ เค เอส ไอ แล้วก็เปลี่ยนหน่วยโดยการนำ หกจุดแปดเก้าห้า นะคะ มาคูณ แล้วก็ส่วนด้วย หนึ่ง เค เอส ไอ หน่วยตัดหน่วยก็จะเหลือหน่วยนิวตันต่อตารางมิลลิเมตร ค่าก็จะได้ แปดร้อยสี่สิบสี่จุดหกสี่ นิวตันต่อตารางมิลลิเมตร Stress Y นะคะ มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบแปด บวก หกสิบ ส่วนด้วย สอง นะคะ ก็คือ เก้าสิบเก้า เค เอส ไอ เพราะฉะนั้น Stress Y เท่ากับ เก้าสิบเก้า อ่า ตรงนี้จะเป็นการเปลี่ยนหน่วยนะคะ เก้าสิบเก้า เค เอส ไอ คูณกับ หกจุดแปดเก้าห้า ส่วนด้วย หนึ่ง เค เอส ไอ นะคะ แล้วก็หน่วยตัดหน่วยก็จะเหลือหน่วยนิวตันต่อตารางมิลลิเมตร ค่าได้ หกร้อยแปดสิบสองจุดหกศูนย์ นิวตันต่อตารางมิลลิเมตร Shear Y นะคะ ศูนย์จุดห้าเจ็ดเจ็ด คูณกับ Stress Y นะคะ ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้าเจ็ดเจ็ด คูณกับ หกจุดแปดสอง จุด คูณกับ หกร้อยแปดสิบสองจุดหกศูนย์ นิวตันต่อตารางมิลลิเมตร ก็จะมีค่าเท่ากับ สามร้อยเก้าสิบสามจุดแปดหก นิวตันต่อตารางมิลลิเมตร Stress N มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า คูณกับ Stress U นะคะ จากรูปที่งอหนึ่งในภาคผนวกงอ เค เอ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปดเก้า ตัวประกอบของผิวนะคะ เราสมมุติว่าขนาดเพลาที่จะต้องใช้โตกว่า แปด มิลลิเมตร แต่เล็กกว่า ห้าสิบ มิลลิเมตร ดังนั้นตัวประกอบขนาด เค บี จึงเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ความต้านแรงทนทาน Stress N นะคะ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปดเก้า คูณกับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คูณกับ ศูนย์จุดห้า คูณกับ แปดร้อยสี่สิบสี่จุดหกสี่ นะคะ ได้เท่ากับ สองร้อยแปดสิบเอ็ดจุดแปด Shear N มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้าเจ็ดเจ็ด คูณกับ Stress N หา อาร์ สอง นะคะ ได้เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ F ส่วนด้วย สองร้อยห้าสิบ บวกด้วย หนึ่งร้อย ได้เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ คูณ สามพัน ส่วนด้วย สามร้อยห้าสิบ ก็จะได้เท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดแปดห้า นิวตันนะคะ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ สามพัน ลบ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดแปดสอง ได้เท่ากับ แปดร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า นิวตัน M max เท่ากับ M ลบ M min นะคะ M min อาร์ สอง เท่ากับ R L เท่ากับลบ แปดร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า คูณ สองร้อยห้าสิบ เท่ากับลบ สองร้อยสิบสี่ หรือและ สองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้า นิวตันต่อตารางมิลลิเมตร จากมิลลิเอ่อ M max ตัวนี้นะคะ M M ตัวนี้จะเท่ากับ M max บวก M min เท่ากับ สอง สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้า บวกกับลบ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้า ส่วนด้วย สอง นะคะ มีค่าเท่ากับ ศูนย์ และ เอ็ม เอ เท่ากับ M max ลบ M min ก็จะได้ค่าเท่ากับ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้า ลบกับลบ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบห้า เอ่อ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ส่วนด้วย สอง ก็จะได้ค่า สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้า นิวตันต่อตารางมิลลิเมตร ความเค้นส่วนเปลี่ยนของ Stress A นะคะ เท่ากับ สามสิบสอง เอ็ม เอ ส่วนด้วย พาย D กำลังสาม ก็จะได้ค่าเท่ากับ สามสิบสอง คูณกับ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้า ส่วนด้วยพายคูณด้วย ห้าสิบสาม ยกกำลังสาม ก็จะได้ค่าเท่ากับ สิบสี่จุดหกหก นิวตันต่อตารางมิลลิเมตร ความเค้นเฉลี่ย Stress N เท่ากับ ศูนย์ ที่เป็น ศูนย์ เพราะว่า เอ็ม เอ็น เท่ากับ ศูนย์ นะคะ จากสมการที่ ห้าจุดหนึ่งสาม Stress อี พี นะคะ เท่ากับ Stress N Stress M แล้วก็ส่วนด้วย Stress Y บวกด้วย ไอ เอส ที Stress A นะคะ แทนค่าก็จะได้เท่ากับ สองร้อยแปดสิบเอ็ด คูณกับ ศูนย์ ส่วนด้วย หกร้อยแปดสิบสองจุดหก นะคะ ค่าตัวนี้ก็ได้เท่ากับ ศูนย์ แล้วก็บวก สอง คูณกับ สิบสี่จุดหกหก Stress ซี ดี เอ่อ อี พี นะคะ อ๋อ Stress อี คิว เท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดสามสอง นิวตันต่อตารางมิลลิเมตร ห้าจุดหนึ่งห้า จากสมการ หนึ่งส่วน n ได้เท่ากับ shear E Q นะคะ ส่วนด้วย shear N ยกกำลังสองบวกด้วย shear E Q ส่วนด้วย Z N ยกกำลังสองนะคะ แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสอง แทนค่านะคะหนึ่งส่วนสามเท่ากับ shear E Q ส่วนด้วยหนึ่งร้อยหกสิบสองจุดแปดห้ายกกำลังสองบวกด้วยยี่สิบเก้าจุดสามสองส่วนด้วยสองร้อยแปดสิบเอ็ดจุดแปดทั้งหมดยกกำลังสองเอ่อยกกำลังสองแล้วก็ทั้งหมดยกกำลังด้วยหนึ่งส่วนสองนะคะ shear E Q นะคะ เท่ากับ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นิวตันต่อตารางมิลลิเมตร จากสมการ E Q เท่ากับ shear N shear M ส่วนด้วย shear Y นะคะ บวกด้วย K F S shear A shear M เท่ากับ สิบหก T M ส่วนด้วย พายคูณด้วย ห้าสิบสาม ยกกำลังสาม หรือเท่ากับ shear M เท่ากับ สามจุดสี่สอง คูณกับ สิบ ยกกำลังห้า T M shear A เท่ากับ สิบหก T A ส่วนด้วยพายคูณด้วย ห้าสิบสาม ยกกำลังสาม shear A เท่ากับ สามจุดสี่สอง คูณ สิบ ยกกำลังห้า T A นั่นเองนะคะ T M เท่ากับ T max บวกด้วย T min ส่วนด้วยสองนะคะ หรือ T A เท่ากับ T max ลบ T min แล้วก็ส่วนด้วยสอง แทนค่า ห้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดหกห้า คูณด้วย สามจุดสี่สอง คูณด้วย สิบ ยกกำลังห้า คูณด้วย x ลบ y ส่วนสอง แล้วก็ส่วนด้วย สามร้อยเก้าสิบสามจุดแปดแปด บวก หนึ่งจุดหก คูณ สามจุดสี่สอง คูณ สิบ ยกกำลังลบห้า แล้วก็คูณด้วย x ลบ y ส่วนสอง ห้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ เท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบหกจุดสองหกสาม คูณกับ สิบ ยกกำลังห้า คูณ x ลบ y x บวก y ส่วนสอง แล้วก็ส่วนด้วย สามร้อยเก้าสิบสามจุดแปดแปด บวกด้วย ห้าจุดสี่เจ็ดสอง คูณกับ สิบ ยกกำลังห้า แล้วก็คูณกับ x ลบ y ส่วนสอง ห้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ เท่ากับ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสอง นะคะ คูณกับ x บวก y ส่วนสอง บวกด้วย ห้าจุดสี่สี่เจ็ดสอง คูณด้วย สิบ ลบ ยกกำลังลบห้า แล้วก็ x ลบ y ส่วนสอง ตัวนี้ค่ะก็เอามาคูณ ก็จะได้ค่าตัวนี้ออกมานะคะ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ เท่ากับ เจ็ดจุดศูนย์หก คูณกับ สิบ ยกกำลังหก คูณกับ x คูณ y บวก สองจุดเจ็ดสามหก คูณกับ สิบ ยกกำลังลบห้า นะคะ x ลบ y ต่อมา ห้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ เท่ากับ เจ็ดจุดศูนย์หก คูณ สิบ ยกกำลังลบหก คูณบวก เจ็ดจุดศูนย์หก คูณ สิบ ยกกำลังลบหก y บวก สองจุดเจ็ดสามหก คูณ สิบ ยกกำลังห้า x เท่ากับ เอ่อ ขออภัยค่ะ ลบ สองจุดเจ็ดสามหก คูณกับ สิบ ยกกำลังลบห้า y ห้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ และ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ เท่ากับ สามจุดสี่สี่สอง คูณกับ สิบ ยกกำลังลบห้า คูณ ลบ สองจุดศูนย์สาม คูณกับ สิบ ยกกำลังลบห้า y x เท่ากับ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บวก สองจุดศูนย์สาม คูณ สิบ ยกกำลังลบห้า y ส่วนด้วย สามจุดสี่สี่สอง คูณ สิบ ยกกำลังลบห้า ห้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ เท่ากับ สามจุดสี่สี่สอง คูณ สิบ ยกกำลังลบห้า คูณกับ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ คูณ สองจุดศูนย์สาม คูณ สิบ ยกกำลังห้า y ลบ สองจุดศูนย์สาม คูณ สิบ ยกกำลังลบห้า y ห้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ลบ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดสาม คูณกับ สิบ ยกกำลังลบห้า บวกกับ หกจุดเก้าเก้าหนึ่ง คูณกับ สิบ ยกกำลังลบ สิบ y แล้วก็ส่วนด้วย สามจุดสี่สี่สอง คูณกับ สิบ ยกกำลังลบห้า ลบกับ สองจุดศูนย์สาม คูณกับ สิบ ยกกำลังลบห้า y ก็จะได้ y เท่ากับ ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ เท่ากับ t min x เท่ากับ หนึ่งจุดสี่สองห้าเจ็ด แปดห้าเก้าห้า เท่ากับ t max ขอบคุณค่ะ